พี่ ครีมที่เปียวให้น้องอ่ะ
ครีมหยัง
ครีมคัดหน้าหนวดหน้าอย่างนะพี่
หืม
สองสามวันนี้คันหน่อยเนอะ
คันหยังครีมอ๋อครีมที่พี่ซื้อมานะ
คันหน้านะกะ เจ้าที่ฟอกหน้าคัดหน้าน่ะเออ
มันว่าใจดีเออพวกหน้าคัดหน้านะกะ
ต้องใจถึงวันนะพี่เจ้าแรงเจ้าแรงอ่ะ
ฮะ
กับ
ใครตึงวันใจเจ้าใจแรง
เจ้าก็เหมือนสบู่นะเขาล้างหน้าเหมือนเจลล้างหน้า
อ๋อมันบัดจ้ายครีมนี้เปิ้ลบอกแล้วว่าบ่คือใจตึงวัน
อ่ะเปิ้ลไม่ได้ระบุฮั่นเหรอ
ว่าก็หูแล้วแต่ว่ากู
ให้ใช้เป็นประจำอย่า
เออเปิ้ลบอกว่าบ่ต้องใช้ตึงวัน
ข้อบ่งใช้หนูอ่านอยู่ให้ใช้เป็นประจำ
หูแล้วใช้เป็นประจำ
หนูก็ อาบน้ำมาแล้วสองเตื้อเนาะไม่เจ้าหนูก็คัดหน้าไม่แรงหนูก็คัดเจ้าแรงเจ้าแรง
แล้วก่อนนอนถ้ามึงอาบมึงก็จะใจแหมย่า
เจ้าสามเตื้อ
โอ้ แล้วประเด็นนี้อย่างคันกะ
คันน้อยมันเหมือน
ลอกบนละกะอารมณ์เหลือ
บลอกแต่ว่ามันคันคัน
เปิ้ลบอกคนขายเนี่ยเปิ้ลบอกพี่สาวสองพันเอาไปใจเนอ
สมุนไพรอะนะ
เออเฮือเอาไปใจวันเว้นวันเนอวันละครั้งแต่เว้นวัน
ให้ใช้เป็นประจำไม่ใช่กะ
เว้นวัน มันไม่ใช่ไปใช้เป็นประจำมันก็จะอันตรายไปผิวเผลจะบางไป
ฮือใจอย่างไรก่อ
ฮือใจ วันเว้นวัน
วันเว้นวัน
เออใช้เวลาเดียวนะกับเว้นเว้นวัน
แล้วใจวันไหนอ่ะ แล้วใจวันไหนอ่ะ
ว่ากับวันเว้นวันวันไหนอ่ะ
แล้วใจวันไหนแล้วเว้นวัน
วันเว้นวัน
ใจวันไหนแล้วเว้นวันไหน
เออก็ถ้ามึงใจวันนี้วันพุธมึงก็เว้นเฮียกา
อ่ะแล้วเว้นวันอย่าง
อืมก็ใช้วันเว้นวัน
ก็แล้วใจวันอย่าง
ก็ถ้ามึงใจวันจันทร์วันอังคารมึงก็เว้นมึงก็ไปใจวันพุธ
ถ้าน้องลืมเหรอ
อืมก็
เอาอี
ลืมกับ
เริ่มเก้าเลยคือใจวันอย่าง
อ่ะถ้ามึงใจวันนี้วันพุธมึงก็เว้นมันบอกว่าใจวันเว้นวัน
แล้วเว้นวันอย่างอ่ะ
ฮะก็เว้นวันอย่างเว้นวันเนี่ยวันนี้ใจแล้ววันพุธก็ต้องเว้นมันฮือก็ใจใหม่มัน
เอาอีคือใจวันอย่าง
จัน จันอ่ะใจใจวันจันทร์อ่ะเว้นวันอังคารก็ไปใจวันพุธ
จะลืมเหรอ
อืมก็มึงลืมมึงก็บ่ต้องใจมึงก็ลืมมึงก็ใจแต่กับวันเว้นวันนะ เฮ้ย
ใจวันจันทร์เนาะวันอังคารบัดใจแล้ววันอังคาร วันวันพุธลืมพฤหัสเราจะเหอเบิ้ลอีก
วันพุธมึงก็ใจวันพุธวันพฤหัสก็ใจครั้งเดียวถ้ามึงใจหลายครั้งหน้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
วันเว้นวันของพี่สาวสองพันที่บอกน้องเนี่ยคือวันอย่างใจวันอย่างเว้น
ก็วันเว้นวัน
วันอย่างเว้น
ก็วัน มึงใจวันคู่มึงก็เว้นวันขี้เฮ้ย
เอาถ้าเดือน
มึงก็ยังว่าวันเว้นวันมึงก็บอก
ถ้าเดือนนั้นมีสามสิบเอ็ดเหรอ
อืม
ถ้าเดือนนั้นมีสามสิบเอ็ดถามวันกับวันที่หนึ่ง
มันก็เว้นไปเนี่ยวันนี้ใจวันนี้จะวันนี้บัดใจวันพุธใจวันนี้บัดใจวันพุธใจอันนี้ปร้องวันเว้นวันบัดใจบัดใจวันจันทร์เว้นวันอังคารวันพุธบัดใจกูยกตัวอย่างให้ฟังว่าวันเว้นวัน
และข้างกองมันยังเขียนให้ใช้ประจำอย่า
ก็ใช้วันประจำใช้วันใช้ประจำแต่มึงอะไปใจนักวันวันเว้นวัน
เอาก็เว้นวันมัน ถ้าเว้นวันมันไปเป็นประจำอย่างพี่
มันก็ประจำนะกับประจำสิบห้าวันก็ได้หรออุ้ย นี่นี่ก็บอกเข้าใจ
ใจสิบห้าวันแล้วก็เว้นสิบห้าวันย่ะ
วันเว้นวันวันเว้นวันอุ้ย
แล้วเว้นวันอย่างอ่ะ
ก็เว้นวันมึงก็เว้นวันอังคารนี่กันถ้ามึงใจวันจันทร์น่ะวันนี้วันติดมึงก็เว้นวัน จันทร์เนี้ยกะ ถ้ามึงใจวันจันทร์มึงก็เว้นวันอังคารมึงใจวันอังคารมึงก็เว้นวันพุธ
ก็มันมีเจ็ดวันนะพี
ใจวันพุธมึงก็เว้นวันพฤหัส่ อุ้ย
อันมันก็ต้องสามวันกันกะอัน
แต่เจ้ามึงเจ้ามึงจะยี่อย่างกับจ้างมึงก็กูรำคาญ
จันทร์ใจอังคารบาดใจพุธใจพฤหัสบาดใจศุกร์ใจเสาร์บาดใจ
อุ้ย กูไม่อยากเถียงกับมึง อืม
ติดใจหาวันจันทร์ก็ต้องได้บาดใจเหมาะอย่ามันเจ็ดวันเรามันเป็นวันขี้
รำคาญ กับวันจันทร์ก็บ่ต้องใจ
มันขี้อ่ะ
ก็มึงใจวันจันทร์มึงก็เว้นวันอังคารแล้วบอกมึงมึงก็ไปใจวันพุธใจเว้นใจวันพุธก็เว้นวันพฤหัสก็ไปใจวันศุกร์วันศุกร์มึงก็เว้นวันเสาร์ใจวันเสาร์แล้วมึงก็เว้นเป็นวัน
ใจวันใด
วันจันทร์เลยมึงก็พลิกมาใจวันจันทร์
ติด เอออันไปเป็นวันเว้นวันอย่างมีเจ็ดวัน เว้นวันอย่างอ่ะ
กูจะอธิบายอย่างก็เว้นมึงเว้นวันไหนก็ได้อ๋อแล้วแต่มึงเถอะมึงใครเว้นก็เว้นมึงมาต้องใจมึงเอาหาขว้างอย่าเฮ้ย
น้องใจตึงวัน
รำคาญไป
ใจตึงวันบ่ได้แล้วมันคันหน้าพี่
คานลงหิวข้าวหิวข้าว
ใจตึงวันแล้วมันคันหน้า ใจตึงวันแล้วน้องคันหน้า
อ๋อยัง ก็คันแน่มึงไปใจจังวันมึงเอาหาขว้างอย่ามึงมาต้องใจเฮ้ย
เปิ้นกับปรึกษาบ่ได้ว่าคันหน้าอี
รำคาญ